สวัสดีครับ กลับมาครับพบกับ Exclusive Talk อีกครั้งหนึ่งครับในผมเสกซ่านะครับ รอบนี้เราจะได้พูดคุยกับตัวแทนที่ไปแข่งใน AWC 2021 นะครับ Exclusive Talk วันนี้ผมจะได้คุยกับอีก 2 คนคู่หูคู่บุญที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน และเขาเคยแข่ง AWC มาแล้ว ครั้งนี้เขาจะกลับมาแข่งขันใน AWC 2021 นั่นก็คือ Getsrch กับ Moowan นั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
สวัสดีน้องชุยสองหนุ่มสุดหล่อของเรานะฮะหัวทองหัวชมพูกันมาเลยทีเดียว
รับ
ซ้อมหนักไหมครับช่วงนี้
ก็ไม่ค่อยหนักครับ
นอนเยอะว่ะ
<laughs>
<laughs> อยากให้เล่าซะหน่อยจริงๆสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จบปลีกซีซั่น2ครับผม
ตอนนั้นคุณเล่นทีมไหนอ่ะ
ผมเคยอยู่โซฟซอยครับ
ก็เลยมารู้จักกับโต้ทีหลังใช่ป่ะโต้ไม่ได้เคยเล่นกับเกตมาก่อนหน้านั้นใช่ป่ะ
ไม่เคยครับ
ก็จามี่แนะนำโตให้ผมรู้จักครับ
โต้รู้จักกับเจมอยู่แล้วอย่างนี้เหรอเคยทำทีมด้วยกันเหรอ
ใช่ตอนนั้นสนิทกับเจมส์ที่สุดแล้วครับ
ตอนมาเล่นด้วยกันครั้งแรกตอนเขามาแนะนำอ่ะประทับใจอะไรตัวกันไหมหรือมาถึงก็ไม่ชอบขี้หน้ากันหรือยังไง
ไม่ก็ไอโต้มันเคยโชว์ในแข่งไว้ไง
กด
ในยูใช่ไหม
ผมรู้จักอยู่แล้วแต่โต้ไม่รู้จักผมเพราะตอนนั้นผมก็ no name แบบไม่มีใครรู้จักครับ
โต้จะเข้ามาเล่นโปรลีกก่อน Getsrch คุณก็เลยมีความสัมพันธ์ที่เริ่มสนิทกันไปเรื่องแต่ตอนที่ชักชวนกันใช่ป่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วทำไมคุณถึงแยกย้ายกันอ่ะในวันหนึ่ง
ก็มันไปด้วยกันไม่ได้พี่
เคยทะเลาะกันไหม
ผมไม่ได้ทะเลาะกับโต้
ไม่เคยเลยครับ
คุณใช้คำว่าไปด้วยกันไม่ได้เนี่ย
ผมเลือกอีกทางไงพวกก็โต้ก็จะไปอยู่กับเจจักร
เส้นทางหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเส้นทางก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีช่วงเวลาที่คุณแยกกันไป AWC คุณได้แชมป์ลีกด้วยกันนึกภาพตอนนั้นจำได้ไหมว่าไปด้วยความคาดหวังอ่ะด้วยฟอร์มที่โคตรดีด้วยอ่ะ
ก็รู้ตั้งแต่ซ้อมแล้วอะว่าฟอร์มไม่ค่อยดี
สุดท้ายมันผิดหวังมาเส้นทางเลือกของนักกีฬาโตก็ไปกับจักเกตก็ไปทางของเกต
คือมันอยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้หรอกถ้าแบบมันมีสองทางอะ
ให้เขาไปไม่อยู่กับคุณได้ไงเกตเซิร์
คือมันไม่ใช่ว่าอยากไปแล้วไปได้อะตอนนี้มันมีเรื่องสัญญาเรื่องที่เราอย่างอื่นด้วยอะ
ตอนที่ออกจากโตโยต้าใช่ไหมพี่เสกตอนนั้นเบคอนได้ติดต่อมาปะจำไม่ได้แล้ว
เบคอนไม่ได้ติดต่อด้วยเพราะตอนนั้นน่ะเบคอนเขาต้องการแค่ป่าเว้ยผมไม่ค่อยอยากแข่งด้วยตอนนั้นน่ะ
ใช่
ท้อแท้
ใช่ผมแค่อยากจะไปเป็น stream อะอยาก stream อะ
ตอนที่ผมย้ายไปอยู่ทารอนใช่ไหมครับจำได้ว่าตอนนั้นผมก็จะดึงเกตมาด้วยจากก็จะเอามาแต่ว่าเหมือนเกตจะไปเซ็นสัญญากับเบคอนก่อน
อ่าใช่บอกแล้วตอนนั้นผมเลือกที่แบบว่าอยากเป็นสตรีมเมอร์อะ
เบคอนไทม์เองก็เป็นสโมสรเป็นสังกัดที่มีการแข่งขันที่สูงมีสตรีมเมอร์มีอินฟลูเอนเซอร์เยอะเกตก็เลยเลือกทางนั้นพอมาถึงวันหนึ่งที่คุณเนี่ยมาเป็นแชมป์ด้วยกันนะวันนี้โตโต้ตัดสินใจอะไรครับอีกหนึ่งครั้งถึงได้กลับมาอยู่เกตเซิร์ได้
ใช่ครับ
ตอนนั้นคือสัญญาโต้จะหมดด้วยพอดีครับผมแบบคุยกับทุกคนเลยคุยกับพ่อแม่คุยกับแฟนคุยกับพี่น้องอะไรอย่างนี้จะตัดสินใจจะทำยังไงต่อดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็เลิกคุยกับทุกคนเลยแล้วก็ตัดสินใจขับรถไปเบคอนเลย ไปคนเดียวเลย <laughs> ผมตัดสินใจแบบใครจะโทรมาใครจะแชทมาอะไรอย่างนี้ผมไม่สนใจใช่ครับ
มันก็ไม่ได้เป็นความผิดนะที่คุณบอกเป็นความผิดคุณเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติวันที่คุณหมดสัญญามันคือสัญญาของคุณวันที่คุณรับใช้เขาอย่างเต็มที่พอคุณได้โอกาสที่จะกลับมาอยู่กับเพื่อนเป็นเพราะเกตเซิร์ชไปถึงทำให้คุณเลือกที่มาอยู่เบคอนไทม์
ส่วนใหญ่เป็นเพราะเกตหมดเลยครับเพราะว่าถ้าไม่มีเกตแล้วแบบ line up แบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากมาครับเพราะว่าโอกาสแชมป์โอกาสเข้าเพลย์ออฟก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมถามผู้เล่นโปรลีกทุกคนน่ะถ้าพี่ให้เล่นแล้วเดี๋ยวพี่เอาเด็กมัธยมที่โรงเรียนเก่าพี่มาเล่นด้วยก็คงไม่มีใครเล่นกับพี่เหมือนกัน
เพื่อนสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งอยากย้ายเข้ามาอะไร
เฮียเอ้ยเขินว่ะเฮ้ย
เขินมีเขินด้วยมีเขินด้วยชอบอ่ะถ้าให้โตเลือกอ่ะเล่นกับคนที่เล่นตำแหน่ง jungle เนี่ยไม่ว่าใครก็ตามคุณอยากเล่นกับ Getsrch หรือคนอื่น
ผมก็ต้องเก็ตอยู่ที่
<laughs> สมมติไม่มี Getsrch อะไม่มี Getsrch บนโลกนี้คุณอยากเล่นใคร
ผมไม่อยากเล่นกับใครแล้วเพราะว่าผมจำชื่อเก็ตใน jungle แล้ว <laughs> ผมมีแค่ป่าในดวงใจคนเดียว
เย้เจ้กัน
แล้วเป็นไงพอวันที่เบคอนเซ็นสัญญาหมูหวานมาวันนั้นรู้สึกถึงพลังงานนะว่าต้องแชมป์แน่เลยอะไรเงี้ย
ซีซั่นนั้นโต้มันครึ่งมาเข้าครึ่งหลังใช่ไหมผมรู้ว่ามันยากมากเว้ยเพราะไอ้โต้มันต้องกดดันก่อนแน่นอนครึ่งแรกพวกผมทำไปแย่แย่มากอะครึ่งหลังเราต้องชนะอย่างเดียวอะคิดไว้แล้วว่าซีซั่นหน้าดีกว่า
ผมเชื่อเหลือเกินว่าพอโต้เข้ามาครึ่งลีกหลังแล้วสโมสรเก่าคุณได้แชมป์คุณโดนคอมเมนต์ถาโถมอยู่เหมือนกันว่าตัดสินใจไปเอง
<laughs>
เก็ตเสิร์ชลั่นมาก่อนนี่คืออะไรผมว่าคุณ
ครับ
อย่างฮะก็โต้
สองคนต้องมีซีนอะไร
stream แล้วก็มีคนมาเม้นไงบอกพี่โต้เล่นดีมากตอนทารอนได้แชมป์อะ
โอ้
จริงๆไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยครับผมก็ต้องมองถึงอนาคต
โต้รับมือแล้วผ่านมันมาได้ยังไงจนมาได้แชมป์ในซีซั่นต่อมา
ทิ้งความกดดันอะไรอย่างเงี้ยครับไปหมดเลยเหมือนเรามีประสบการณ์แล้วด้วย
คือไม่สนนะว่าง่ายๆใครจะว่ายังไงก็การ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องที่จบไปแล้วเป็นอดีต
เวลาแบบมีคนมาคอมเมนต์ใน stream ผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบเหมือนตอบขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็เป็นวิธีการรับมือในรูปแบบของหมูหวานครั้งนี้ล่ะ 2021 ที่เราจะไปสู้กันใหม่คุณคาดหวังกับมันแล้วรู้สึกว่ามันจะแตกต่างจากเดิมขนาดไหนเพราะอะไรบ้างอะ
ไปแข่งครั้งนี้ขอให้เล่นให้สนุกพอฝึกตั้งใจยังไงก็สู้ได้ทุกทีมอยู่แล้วไงไม่จำเป็นต้องเครียดก็ปล่อยไปแพ้ก็ช่างมันเอาใหม่
จริงๆไม่ใช่ว่าไม่สนผลการแข่งนะสนแต่คือสไตล์ทีมเนี่ยต้องอธิบายว่าเล่นให้มันสนุกไว้ก่อนนะครับที่ไม่บอกว่าแพ้ช่างมันอะไรเงี้ยแพ้เฟลอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่อยากกดดันกันนะอธิบายอย่างนี้ส่วนโต้อะไรครับ
ใช่ครับ
คาดหวังไว้สูงอยู่แล้วครับตัวผมก็ต้องพยายามที่แบบเอาความกดดันนี้ออกไปแล้วก็พยายามพูดโน้มน้าวหรือว่าพูดฮาๆกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้มีโอกาสซ้อมกับต่างชาติบ้างยัง
ซ้อมแบบไต้หวันเวียดนามอย่างเดียวครับเราซ้อมชนะแต่คือเวียดนามเขาชอบโยนนะครับ
มันก็ไม่ผิดหรอกเป็น strategy นะครับเขาเป็นแผนการกลยุทธ์เขาที่เขามักจะมาแข่งกันว่าเขาจะดูดอะไรจากเราไปได้แล้วเราจะหลุดอะไรให้เขาไปบ้างถ้าเลือกได้คุณอยากเจอใครและไม่อยากเจอใคร
ไม่อยากเจอสักทีมเลยไม่อยากเจอสักทีมเลย <laughs>
<laughs> ผมไม่อยากเจอเวียดนาม
ไม่เจอไต้หวันก็ทีมแฟดครับ
แล้วถ้าได้แชมป์ AWC คุณ สองคนเนี่ยต้องแยกจากกันจะไม่ได้เล่นร่วมทีมกันอีกต่อไปแล้วกับไม่ได้แชมป์ AWC แล้วคุณจะยังได้เล่นร่วมกันต่อคุณจะเลือกอะไร
ก็ต้องแชมป์ดิพี่จบสวยหรู
<laughs>
<laughs>
มันต้องเลือกแชมป์
แชมป์คุณ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บอกคุณไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วนะ
แต่ถึงถ้าได้แชมป์คือมันจบแล้วพี่ความฝันสูงสุดก็ที่มันเล่นด้วยกันก็เพื่อจะไปถึงจุดนั้นอะ
สุด
ถ้าความหมายของการได้แชมป์ AWC โดยที่เวลาได้อะมันต้องเสียคนไปคุณจะยังอยากได้ไหม
ก็อยู่ทีมเดียวกันถ้าได้ก็ต้องได้ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ต้องเลือกจริงๆโดยที่มันไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีว่าคุณอยู่ทีมเดียวกันจริงๆนะวันนี้มันเป็นเรื่องสมมติอะคุณจะเลือกเพื่อนคุณหรือเลือกแชมป์
มันต้องชนะ ไปด้วยกันสิวะ
เฮ้ยโคตรหล่อหล่อเท่จริง
โต้บอกขอบคุณเคสด้วยนะครับเพราะโต้ไม่รู้จะตอบยังไง
ตรงครับ
ไอ้โต้อย่ากินแรงเพื่อนดิโต้ต้องตอบคำถามนี้ด้วยกันดิ
โต้เลือกนี่อยู่แล้วที่สองอยู่แล้ว
พอมันจะให้เรียกแหมแชมป์ก็อยากได้ว่ะแต่ถ้ามันเลือกกับเพื่อนไว้มันก็ลำบากเพราะจริงๆจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดสำหรับพวกคุณคือคุณเล่นด้วยกันมา
แบบเรื่องราวถ้าได้แชมป์จริงๆอ่ะแบ่งกลุ่มเหมือนเริ่มต้น warm ใช่ไหมแบ่งเก็บคะแนนแล้วก็แค่ชนะรอบแปดชนะรอบสี่ชนะรอบชิงแบบหมดแล้วพี่ก็พักแล้ว
แต่ในความเป็นจริงนะฮะอย่าเลิกครับพวกผมยังอยากเห็นคุณเล่นต่อแล้วก็มันมีสถิติ record อื่นๆได้อีกครับแบบเช่นคุณเป็นแชมป์ AWC เสร็จคุณกลับมาเอ้ยจะต้องมามีเป้าหมายเป็น double แชมป์2ซีซั่นติดให้ได้หน่อยไหมแล้วก็ไป AAC ต่อคุณอาจจะเป็นทีมเดียวในไทยที่สามารถ4ทัวร์นาเมนต์หลักในปีอะไรอย่างนี้เผื่อมี challenge ใหม่มันเป็นคำถามที่อยากเห็นมิตรภาพของคุณ2คนมากกว่าแต่ผมเชื่อว่าทุกคนได้เห็นแล้วล่ะว่าคุณ2คนรักกันแค่ไหนในฐานะเพื่อนมั่นใจในศักยภาพทีมชุดนี้แค่ไหนครับว่าคุณจะไปได้สนุกที่สุดถึงเท่าไหร่
ผมมองว่าสู้ได้หมดนะสู้ได้ทุกทีมครับไม่รับประกันว่าจะชนะคือสู้ได้ครับ
จริงๆก็จริงๆแล้วมั่นใจอยู่แล้วครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะคว้าโอกาสนี้มาได้หรือเปล่าคิดว่าน่าจะเข้ารอบเพย์ออฟแต่ว่าไม่รับประกันเหมือนกัน
<laughs>
จริงๆผมว่าเอา
วันนี้มันหลอกมันเลยมันยังไม่ได้จับสายเนาะมันยังไม่เห็นว่ามันจะออกมายังไงนะครับ
เอา ใช่
ใช่ครับ
แต่ความมั่นใจและจุดมุ่งหมายคือจะไปให้ได้ไกลที่สุดแล้วแน่นอนสำคัญที่สุดคือจุดสูงสุดต้องเป็นแชมป์นะฮะก็เป็นกำลังใจให้2คนมากๆนะครับอยากให้เชิญชวนแฟนๆมาเชียร์พวกเรากันหน่อยครับเริ่มจากโต้ก็ได้ครับ
ครับ นอกจากทีมเบคอนก็ฝากเชียร์ทีมไทยทั้งสามทีมด้วยครับผมพวกเราจะทำให้เต็มที่ครับ
ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ด้วยครับก็จะเล่นให้เต็มที่ที่สุดตั้งใจฝึกซ้อมก่อนแข่งให้มากที่สุดครับ
ครับผมหวังว่าพวกคุณจะทำให้ทั้งแฟนคลับเบคอนไทม์ทั้งแฟนคลับเฉพาะกิจยิ้มได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาพูดคุยนะครับไม่รบกวนเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ไปซ้อมมาอย่างเต็มที่นะฮะขอบคุณโต้ขอบคุณเกตมากๆนะครับ
ครับผม ไม่มีซ้อมครับผมเปล่าเปล่าเออ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อยากคุยกับพี่ต่อ เวลามันหมดแล้วต้องคุย
ขอบคุณ
ครับพี่
คุณครับ
ครับพี่เจสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่เสก
อย่าลืมนะครับมาเชียร์ทั้ง2คนแล้วก็เบคอนไทม์แล้วก็ตัวแทนไทยทุกทีมด้วยนะครับในการแข่งขันใน AWC 2021 ให้ไปคว้าแชมป์ให้ได้นะครับเริ่มแข่งวันที่ 19 มิถุนายนนี้ครับจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมดูกันยาวๆจุใจทุกช่องทางของ Garena นะครับ Facebook ทั้ง Garena RoV Thailand Garena RoV Tournament นะครับแล้วก็ YouTube Channel ที่ Garena RoV Thailand ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน Exclusive Talk คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ